นี่คือจอย นอกจากสอนเด็กนักเรียน เธอยังทำอาหารแจกให้กับผู้ป่วยในชุมชน
แต่เทสู้ๆสองมือหน่อย
มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ มันมีความสุขของการเป็นผู้ให้
ติงลี่งดรับงานดูฮวงจุ้ยมาทุ่มเทรับส่งผู้ป่วยกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิด
ก็ช่วยเหลือคนไข้ไปประมาณ 5-6,000 รายแล้วนะ ทุกชีวิตสำหรับผมอ่ะ ผมถือว่าเป็นชีวิตที่สำคัญมาก
บุ๋มปนัดดา เธอยังเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มันเหมือนว่ายน้ำเข้าหาฝั่งอะ แล้วฝั่งมันไกลมือไปเรื่อยๆ คลื่นมันสูงขึ้น คลื่นการขอความช่วยเหลือก็สูงขึ้น
ยังมีจิตอาสาอีกมากมายที่คอยช่วยเหลือคนไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ พวกเราขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เสียสละ พวกคุณก็สามารถช่วยจิตอาสาเหล่านี้ได้ เพียงแค่ดูแลตัวเองให้ดี ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อ แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน